ต่อมาปันทิตาครับปันทิตา ปันทิตาอยู่ไหมปันทิตา
เขาบอกผมว่าไม่ได้เข้าครับ
ไม่ได้เข้าเพราะว่า
ผิดพลาดทางเทคนิคเขาบอกมาแบบนี้
ใช่ไหม ปันทิตาเอา
อ๋ออีหลี
แม่นบ่น้อเอื้อยบ่แม่นตั๋วแทนกันติ
แม่นบ่
แมนบอเอาดีๆเด้อ แต่ว่า
อีดีครับ
เอา ลานี่ก็คือเช็คอาจจะเช็คเวลาแต่ไม่มีคะแนนให้นะ ปณิดา
ค่ะ
ครับไหนพูดให้ครูฟังสิเราจะเลือกใช้ เตาแบบไหนเหมาะสมกับอยู่บ้านเรา
เตาแก๊สค่ะ
เพราะว่า
เพราะสามารถปรับระดับความร้อนได้ตามความเหมาะสมค่ะ
เหมาะใช่ไหมแล้วบ้านเราก็เหมาะกับใช้เตาแก๊สเนาะ
ค่ะ
โอเค จารุวรรณ
เตาไฟฟ้าค่ะ
เตาไฟฟ้าเตาไฟฟ้าเพราะว่า
เพราะมันสามารถเปลี่ยนจากพลังงานเป็นความร้อนได้ค่ะ
เตาไฟฟ้าใช่ไหมไม่ครูอยากรู้ว่ามันเหมาะกับบ้านเรายังไงอ่ะ
เอ๊ะ เปลี่ยน ครูครับเปลี่ยนครูครับเปลี่ยนเป็นเตาอั้งโล่ค่ะ
เปลี่ยน เตาอั้งโล่ เพราะว่า
เพราะได้ใช้ทุกวันและได้ฝึกการก่อไฟและง่ายค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมโอเคได้ มีนา
เตาแก๊สค่ะ
เตาแก๊สเพราะว่า
สะดวกสบายค่ะ
สะดวกสบายเนาะมันเหมาะสมกับบ้านเรายังไงก็คือมันสะดวกสบายงี้บ่ เอาได้เอาถือว่าเป็นการเช็คชื่อไปด้วยเอาปาริชาติ
ค่ะ
ครับ ปาริชาติจะใช้
เตาอั้ง
เตาอั้งโล่
ค่ะ
เพราะว่า
ใช้งานได้ง่ายแล้วก็ก่อไฟง่ายค่ะใช้งานสะดวก
โอเคโอเคเนาะอาจจะเหมาะสมกับบ้านเราเนาะเอาพัชรธิดา
ค่ะ
จะเลือกใช้แบบไหนครับ
เตาแก๊สค่ะ
เตาแก๊สเพราะว่า
ใช้สะดวกและรวดเร็วค่ะ
โอเคเอา ต่อไปปาริชาติ
ไม่เข้าค่ะ
ไม่มาไม่เข้า
ไม่เข้า นะครับไม่เข้าไม่เข้าใช่ไหม
ค่ะ
จิราพร
แก๊สค่ะ
เตาแก๊ส เพราะว่า
สะดวกสบายและเหมาะสมกับสถานที่ที่บ้านด้วยค่ะ
โอเคครับโอเค สะดวกสบายโอเคครับ ทีนี้
ครูครับครูครับ
ครับผม
คนปฏิตาบอกว่าไปวนปฏิตาเมียนนะครับเขาบอกว่านี่มันเข้าไม่ได้ครับ
ใครนะ
คุณเนยครับ
บันทิตาเหรอ บันทิตานี่ใช่ไหมอ๋อนี่ไงครูก็ลาให้อยู่นี่ไงนี่ไหม
เข้าไม่ได้ ครับ
เดี๋ยวครูจะพิจารณาคนที่ลาอยู่นี้ครูจะเช็คเวลาให้อยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าครูให้ลาไว้ก่อนเพราะว่าครูยัง เผื่อจะให้งานไปทำนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้เนี่ยก็คือ เป็นงานในคาบนะครับเป็นงานในคาบเป็นการร่วมมือในคาบนะครับเอาสรุปนะครับหลายๆคนเนี่ย ใช้เตาแก๊สนะครับหลายๆคนก็ใช้เตาไฟฟ้านะครับบางบ้านก็ใช้เตาอั้งโล่ซึ่ง มันก็แล้วแต่บริบทของบ้านใช่ไหมยกตัวอย่างเช่น บ้านคนเนี่ยมีครัวอยู่นอกบ้าน ไปใช้เตาแก๊สมันเหมาะสมไหมล่ะ เหมาะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะครับต้องไปใช้เตาอะไร
เตาอั้ง
เตาอั้งโล่
ไปใช้เตาอังโล่เพราะว่าหนึ่งนะครับมัน
หรือเตาฟืน
เตา ก่อไฟแบบนี้มันจะต้องมีควันเนาะใช่ไหมแล้วก็ มันอยู่ในที่โล่งนะครับเหมือนเราไปเข้าค่ายลูกเสือนั่นแหละนะครับนักเรียนถ้าเราไปเข้าค่ายลูกเสือเราควรจะใช้เตาอะไร
เตาอั้งโล่ค่ะ
เตาอังโล่เนาะไม่งั้นก็ก่อไฟเอา
เตาเตา
เตาอะไรครับ
เตาแก๊สปิกนิก
เตาแก๊สปิกนิก โอ้ถ้าสิแบกไปไว้ปะล่ะ
อันนี้หน่อยตะปอนหน่อยไหมครับ
อ๋อเหรอเอา ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของ แต่ละบ้านนะครับเอาเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้า นะครับครูก็จะขึ้นเรื่อง ของ ระบบทางเทคโนโลยีนะครับระบบทางเทคโนโลยีเนาะเอาวันนี้ก็ เดี๋ยวลืมแคปหน้าจออ้าวเปิดอะไรนะเปิดกล้องให้ครูหน่อยครับเปิดกล้องให้ครูหน่อย นะครับจะได้แคปหน้าจอสลันยูคืออยู่มืดแท้สลันยู อิทธิเดชอิทธิเดชอยู่ไหนเนี่ยอิทธิเดช นั่นแหละอิทธิเดชโอ้เยี่ยมยอดได้อิทธิเดชมือนี่ top form เด้ อดิศักดิ์ มีนาเปิดกล้องให้ครูหน่อยครับเดี๋ยวครูจะสแคปรูปเอา1 2 3อีกครั้งหนึ่งนะครับ1 2 3เอาเดี๋ยวเด้อโมเมน เดี๋ยวนะครับขึ้นไหมเนี่ย ทำไมมันไม่ดังแตงแรง โอเคเอานะครับสำหรับ คุณสรัญยูก็อยู่มืดแท้หัวนะ บ่ได้ยินเสียง
ร้านเปิดไมค์ก่อน
มันสว่างอยู่ครูครับ แต่ว่าต้อง โน้ตบุ๊กผมมันมืดอยู่ครับมันเลยเป็นจั่งซี้
เอาบอกเอาโอเค เดี๋ยวใครที่ไม่เข้าก็แจ้งเพื่อนหน่อยนะครับนักเรียนว่าเราเนี่ยยังเรียนอยู่ปกติ นะครับถึงเราจะเรียนออนไลน์เราก็เรียนปกติโรงเรียนเราไม่ได้หยุดเด้อซึ่งครูให้เอาโทรศัพท์มาโรงเรียนเนี่ยนะครับครูก็คิดว่า เอามาซ้อมเอามาอันนั้นได้ครูก็เห็นมันเอามากันเกือบจะทุกคนเลยนะครับแต่พอถึงวันจริงๆมีอยู่ไม่กี่คนนะครับมีอยู่ไม่กี่คนเพราะฉะนั้นไปบอกมันด้วยนะครับมันอยากจะซ้ำชั้นหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ครับ
เวลาเล่นเกมเล่นได้แต่ว่าเวลาให้เข้าเรียนเข้าไม่ได้ให้มันพิจารณาตัวเองเด้อ นะครับอ้าววันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่วันม.1 วันพุธเนาะแล้วก็วันพฤหัสเอาครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ว่าอาทิตย์ top form ไหมมื้อนี้